สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้พามาเที่ยวสวนพริกนะคะ ซึ่งดกมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของสวนกันนะคะ ว่าทำยังไงใช้อะไรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ พามาอยู่ที่ดงพริกนะครับ ของคุณป้าอะไรครับ
สมบูรณ์จ้ะ
อยู่ที่ไหนครับ เราอยู่ที่
หมู่เก้าหมู่หมู่บ้านพรสวรรค์หมู่เก้าตำบลนิคมพัฒนาอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกจ้ะ
ครับ
โอ
อัน้นี้ป้าปลูกพริกพันธุ์พันธุ์อะไรครับ
อันนี้เป็นพริกซุปซอส ซอสจ้ะ
อ๋อที่เขาไปทำซอสนะครับ
จ้าจ้ะ
ป้าเก็บได้กี่รอบแล้วครับเนี่ย
อืม
เก็บไปรอบนึงแล้ว
เล็มไป
เล็ม
ได้กี่โล
ได้ยี่สิบเจ็ดโล
แค่เล็ม
ได้ยี่สิบเจ
แค่เล็ม
ยี่ยี่สิบเจ็ดโลนะครับ
แค่เล็ม
แค่เล็มนะครับ
จ้า
โอ้
อันนี้จะเก็บรอบใหม่วันไหนครับ
ยทุกคน
วันเสาร์จ้ะ
วันเสาร์นี้ป้าคิดว่าจะได้เท่าไหร่ครับ
ดูงามมาก
ตามสายตาที่มอง
อันนั้นสายตาสามร้อยไม่อยู่จ้ะ
โอ้โห
โอ้โห
จากยี่สิบกว่าโลนะครับ
เป็นสามร้อยโล
ขึ้นเป็นสามร้อย
จ้ะ
เฉพาะเม็ดแดงนะครับ
จ้ะ
ป้ามีเคล็ดลับยังไงเนี่ย
อันนี้เลย
ก็ใช้ปุ๋ยจ้ะ
อ๋อปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับ
ใช้ปุ๋ยอะไรลุง
จ้ะ
ของลุงตี
อินทรีย์เคมีปุ๋ยลุงตีนะครับ
จ้ะ
ค่ะ
ก็ดูเม็ด
ก็
โอ้โห
ต้นนั้นก็
ดูเม็ดนะครับ
เม็ดนั้นต้นนั้นประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
นี่ค่ะ
เม็ดหนึ่งเนี่ยต้นหนึ่งกี่กี่เม็ดป้าเคยนับไหมครับ
ลูกใหญ่มาก
โอ้ยนับไม่ทั่วไม่ทัน
กี่เดือนครับเนี่ยเนี่ยอายุอายุกี่เดือนละ
<laughs>
อายุนี้
โอ้
วันที่ยี่สิบห้าจะได้สามเดือน
โอ
อ๋อ
ที่ยี่สิบห้ายี่สิบ
้
อีกอีกสามวันได้สามเดือน
นี่ทุกคน
จ้ะ
เออ ก็เก็บรอบสองแล้วเนาะ
จ้ะ
พริกล้วนๆ
อันนี้ดูครับ
อือหือ
ดู พริกซอสนะครับ ดูเม็ด จะเลือกเก็บแต่เม็ดแดงๆนะ
นี่ตั้งแต่ง่ามถึงปลายนี่ยังไม่สลัดดอกเลยนะ
โอ
อืมนี่ครับ
บางเจ้าเขาสลัด้ดอกทิ้งเลี้ยงลูกกันนะอันนี้ไม่ยอม
นี่ ใช่ดู
อืม
สลัดดอกเห็นไหมไม่
ดูครับ
นี่ค่ะ
จะออกดอกไปเรื่อยนะครับ
ใช่ใช่ไม่สลัดต้นไม่สลัดดอกทิ้งเลี้ยงลูก
อืม ใช่ใช่
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะคะ ของลุงตีค่ะ
อันนี้ป้าใช้ยังไง เรามากับน้ำหรือว่า
ดกมากเลยค่ะ
หยอดโคนต้น
โอ้สาดเลยค่ะ
อ๋อสาดเลยนะครับ
จ้ะ
อืม
อืม
เปิดพยาง
โน่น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 
อ๋อนี่แหละครับนี่เม็ดปุ๋ยยังอยู่เลยนะ
อ๋อ
โน่นโน่น
ครับนี่
นี่ค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็
หลักฐานหลักฐานอยู่นี่เอง
อ่าอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
ใช่ใช่เอาอันนี้อันนู้นไม่ใช่อัน
อันนี้
อืม หลัก
อืม
นู้นเขาให้มาหน่อยหนึ่ง
ฐานอยู่ตรงนี้
อืม อืม
นี่ค่ะ
สาดเลย
อืม
วิธีการใส่เนาะ
ปล่อยให้ละลาย อันนี้ใช้น้ำหยดหรืออะไรครับ
เฮ้ยน้ำท่วมทุ่ง
อ๋อ วิทย์เลยเนาะ
ใช่
อืม ก็ดูความ
อ้า
ทางนู้นยิ่งดกกว่านี้นะ
งามนะครับ อ๋อครับ
ยังมีดกกว่านี้อีกเหรอป้า
ไอ้ดกเป็นปั้นเลยนะไม่มีอะไรแล้วมีแต่เม็ด
อืม
โอ้โห
อืม ก็ดูครับทุกข้อเลยนะ
ป้าประทับใจไหมคะแบบนี้
อู้ประทับใจไม่หนีไหนเลยไปไหนก็ต้องรีบมาป่าพริก
อืม
คิดถึง
<laughs> คิดถึงคิดถึงป่าพริกไปไหนนานไม่ได้
ครับ
เนาะ
จ้า
นี่ค่ะทุกคนนี่คือความประทับใจ
อืม จะมีดอกไปเรื่อย
อีกหนึ่งท่านนะคะ
คือปกติจะพอมีเม็ดแล้วก็จะสลัดดอกใช่ไหม
นี่ค่ะ
ใช่
เพื่อที่ไปเลี้ยงลูก
ใช่
เอออันนี้
อันนี้มันไม่สลัด
อันนี้คือมีดอกไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่
อ
อื
ื
ม
ม
เขาใช้สูตรสิบนี่เราไม่ต้อง
ได้ได้ได้ผลผลิตกัน
เขาใช้สูตรอื่นนะ
ครับ
ตลอดเลยเนาะ
เขาสลัดดอกนะ
อืม
สลัดเพราะไปเลี้ยงลูก
ครับผม
ไอของเราลูกแกแล้วมันก็ไม่ยอมสลัดอ้าว
ใช่ของเราจะมีลูกไปเรื่อย
อืม
คือเรามี
นู่นดูดอกดูดอกดูดอก
ใช่เนี่ย ดูข้างในนะครับ
ดู ดูดอกดูดอก
ดอก
ไปเดินดูเดินดู
ดอกขาวเลย
นี่นี่เห็นไหม
คือของเราจะเป็นตัวบำรุงดอกด้วยนะครับ
เห็นไหมนี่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 เห็นไหม
แล้ว
มีไม่มีอะไรแล้วนี่จะอยู่ไหวไหมเนี่ย
โอ้โห
อืม แล้วเนี่ยป้าของเรานะครับ
จะอยู่ไหวไหมเนี่ย
ขนาดตรงไปปลายๆเนาะ
พริกเราจะมีเก็บทุกรุ่นนะครับ
ใช่
ป้าจะเก็บไปได้เรื่อยเลย
ใช่ นี่
ป้าก็พยายามหาไม้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอใหญ่แล้วต้องก็ต้องผูกเขาครับ
ทำอะไรลุง
เดี๋ยวล้ม
โอ้
ต้องค้ำ
ย นู่นนู่น
ใช่
ผูกคอโยงไว้จ้ะ
เอาต้น
ใช่
เอาเอาไม้ใหญ่
ผูกคอ
ๆ เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ต้องโยงครับ
อันนี้เจ้าของเขามาก็ต้องให้ใส่หลักล้อมเห็นไหม
อ
เขาบอกว่า
อืม
ืม
มันอยู่ไม่ไหวนะ
ใช่ใช่
ความ
เดี๋ยว
ใช่
ดกของมันไม่ไหว
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันเพลินๆเลยนะคะทุกคน
ใช่ดูนะครับ เนี่ยดูข้างหน้านะครับ ดูดอกออกไม่หยุดนะครับ
อืม
มามาดูดอก
โอ้ ยโอ้ยทำไมมันงามอย่างนี้ ดกอย่างนี้
ทางนู้นโดด ทางนู้นมันมันพอน้ำพอปุ๋ยนะ
นี่ทุกคนดกมาก
เป็นปั้นเลยนะ
โอ้โห
แล้วก็ใส่หลักทุกต้นเลยมีอยู่ห้าร่องนะ
อืม ครับ
ดีใจกับป้าเนาะที่ได้ผลผลิต
ใช่ใช่ใช่
อืม
แบบนี้
ใช่
ใช่เราเราก็ดีใจนะครับ ที่เราทำอะไรออกมาแล้วเกษตรกรใช้แล้วตอบตอบโจทย์นะครับ
ค่ะ อ่า
ใช่
นี่ค่ะ
บอกว่าจะไม่ทิ้งไม่ทิ้งแล้ว
ก็เนี่ยคือ
ไม่จะไม่หันไปไหนแล้ว
คือเรามีทุกข้อนะครับ เนี่ยดู
อืม
ไม่หันไปไหนแล้ว
ดูเนี่ย
นี่อีตัวนี้ถ้ามันได้กินปุ๋ยอีกนะ
ใช่ ครับ
มันจะไม่มีการสลัดเลยนะพรุ่งนี้จะให้น้ำให้น้ำเสร็จเก็บ
ครับ
อืม
เสร็จจะใส่ปุ๋ย
อืม
ค่ะ
ต่อยของแม่ด้วยนะก็บอก
ครับ
นี่ค่ะทุกคน
ไอ้ลูกเขยต่อย
อืม
ดีมากเลยเนาะแบบนี้
<laughs> จ้ะ
อีกหนึ่งความ
พอได้ระดับนั้นคือจะ
ภาคภูมิใจของเราเนาะลุง
หาไม้อืม เราก็ภูมิใจครับที่เราทำให้เกษตรกร
ค่ะ ช่วยชาวนาเฮ้ยช่วยเกษตรกร
เออ มีรายได้อะครับ
ทางนู้น
อ่า โอเค
ดีกว่าไปลงทุนเยอะ
ค่ะสำหรับวันนี้เนาะ
แล้วได้ผลผลิตน้อยอืม
ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ท่านใดที่อยากได้พริกดกๆ สวยๆ แบบนี้นะป้าเนาะ
จ้า
ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ป้ามีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
ไม่มีหรอก มีของลูกสาว
อ๋อ
เป็นคนไม่ถือ
อืม
อ่านี่ค่ะทุกคน
โทรศัพท์เพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะจิ๊กเยอะเลยไม่อยากพก
ครับ
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
โทรศัพท์
สวัสดีค่ะ